Smart Talk ตอนที่ 7 ก็ต่อเนื่องกับ Smart Talk ตอนที่ 6 นะครับ เพราะว่ากองทุนถ้าเราตัดสินใจเลือกซื้อแล้วยังมี 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทหนึ่งเรียกว่ามีเงินปันผล อีกประเภทหนึ่งไม่มีเงินปันผล ผมเล่าเรื่องเงินปันผลก่อนดีไหมครับ ปกติกิจการที่ดีนั้นเนี่ย ที่เราไปลงทุนนั้นเนี่ยมักจะมีเงินปันผล นะแล้วเงินปันผลนั้นต้องงามด้วย เพราะส่วนใหญ่เนี่ย นโยบายของเงินปันผลของแต่ละแห่งเนี่ยโดยทั่วไปไม่ต่ำกว่า40%ของกำไรแต่ละปี นะ ก็คือพูดง่ายๆถ้ากำไร100เขาก็จะสิ้นปีก็จะเอา40 บาทเนี่ยเอามาแบ่งให้กับผู้ถือหุ้น และที่เหลือ60ก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็น เงินในลงทุน แต่บางกิจการนั้นเนี่ย นอกจากกำไรดีมีเงินปันผลสูงแล้วเนี่ย กิจการไม่มีหนี้เลยก็มีเงินสดเหลืออยู่เยอะ แล้วก็หลายแห่ง ถ้ากิจการที่ได้ทำกันแล้วเนี่ย มีเงินสดเหลือเยอะ ไม่มีหนี้เลย ก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบให้ดีเพราะว่า ผลตอบแทนของ เงินปันผลนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ระดับประมาณ 5% ถึง 10% ก็มี นะครับ กิจการของประเทศไทยเสน่ห์ของมันก็ตอนนี้อยู่และช่วงถ้าดอกเบี้ยต่ำๆแบบเมืองไทย 2.5 เนี่ย เราก็สามารถไปซื้อหุ้นที่มีเงินปันผลได้ แต่อย่าลืมว่าทางเลือกของเงินปันผลนั้นเนี่ย มีการลงทุนในต่างประเทศได้ด้วย ตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ยใครที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่า 5.5 นะ ดังนั้นเราก็ไม่แปลกใจที่ ต่างชาติขายหุ้นไทยเยอะมาก แล้วก็ค่าเงินเราอ่อนลงเพราะว่ามีคนขนเงินเอาไปลงทุนใน ต่างประเทศดอลลาร์ก็เลยแข็งขึ้น เงินบาทก็อ่อนลง เพราะฉะนั้นเงินปันผลเนี่ยมัน พิจารณา ได้หลายมุมนะได้หลายมิติด้วยแล้วต้องเกี่ยวโยงกับปัจจัย ที่เราเรียกว่าดอกเบี้ยพื้นฐาน ดอกเบี้ยที่ของรัฐบาลดอกเบี้ยที่มีความเสี่ยงเท่ากับศูนย์เนี่ยอย่าลืมว่า เงินปันผลที่กิจการนั้นยังไงก็มีความเสี่ยงจากเมื่อกี้ของธุรกิจหรือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ปัจจัยทั้งสังคมการเมืองสงคราม อะไรต่างๆนะครับความขัดแย้งกันในระหว่างภูมิภาค หรือต้นทุนพลังงาน โภคภัณฑ์หรือภัยแล้ง นะต่างๆก็เกิดขึ้นได้ตลอดก็ผลกระทบกับธุรกิจได้ทันที นะซึ่งก็ผล กระทบกับต้นทุนหรือรายได้กระทบมาก นั้นกิจการถ้ามีกำไรก็จ่ายเงินปันผลดี และทุกกิจการที่จ่ายเงินปันผลนั้นส่วนใหญ่จะจ่ายไม่ต่ำกว่า40%นะครับ แต่เงินปันผลมีข้อเสียครับ นะข้อเสียก็คือเสียภาษี เงินปันผลที่จ่ายออกมาต้องเสียภาษีอย่างน้อย 10% นะครับ แล้วก็จะทำให้มูลค่าหุ้นของราคาเนี่ยนะครับ จะเหลือ ต่ำลงสังเกตไหมครับว่าถ้ามีเมื่อไหร่ที่มี สัญญาณจ่ายเงินปันผล ออกมาเมื่อไหร่ราคาหุ้นเนี่ย ก็จะลดต่ำลงเพราะว่าเขาจะบวกกับค่าตอบแทนของเงินปันผล ที่จะผู้ถือหุ้นได้รับบวกกับผลต่างราคาด้วย ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่เงิน กองทุนที่มีเงินปันผลนั้นเนี่ย จะถูกภาระ 10% ที่ได้รับสมมุติว่า ถ้าเราได้รับมาหุ้นละ10 บาทก็ต้องจ่ายเหลือจริงๆก็คือ9 บาทต้องเสียภาษี 10% นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ย ก็จะต้องถูกหักจากเงินปันผล9 บาทนี้ด้วยนะครับก็เลย ทำให้ผลตอบแทนเรื่องราคาผลต่างราคาก็อาจจะ ไม่หวือหวาหรือไม่สูงมากนะครับ ดังนั้นแต่ที่สำคัญมากก็คือ ผู้ที่ลงทุนในกองทุนที่มีเงินปันผลจะได้กระแสเงินสด นะจ่ายเงินปันผลออกมาให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนเงินปันผล ทุกๆปีได้ด้วย ดังนั้น และถ้ายิ่งใครที่มีฐานภาษีต่ำกว่า 10% นั้นเนี่ย ก็สามารถขอเครดิตภาษีคืนจากสรรพากรด้วย แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ไปขอครับเพราะว่าขอเมื่อไหร่ก็ถูกขอตรวจสอบภาษีย้อนหลังอีกเพราะฉะนั้นภาษีเนี่ย 10% ก็ถือว่าเป็นต้นทุนในเรื่องที่เรากระแสเงินสดไป นะกระแสเงินสดเนี่ย ถ้าเราซื้อเงินหน่วยลงทุนแล้วต้องการเงิน ที่เรียกว่า ติดไม้ติดมือแบ่งผลกำไรมาทุกปีนั้น ควรจะซื้อเงินกองทุนที่มีเงินปันผล ส่วนไม่มีเงินปันผลเนี่ย ผมอธิบายกฎของไอน์สไตน์แล้วมันทบต้นนะ คือ มันขับเคลื่อนด้วยผลต่างราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็ถ้าทบต้นไปเรื่อยๆ หลายๆปีเนี่ย นะถ้าผลตอบแทน 10% เนี่ย7 ปีเท่านั้นนะครับมันจะราคาขึ้นมา2 เท่า ของที่เราลงทุนทันที เพราะว่าผลตอบแทน 10% ถ้าทบต้น สะสมไปในมูลค่าหุ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ราคาของกองทุนนั้นต้องไม่ต่ำกว่า1เท่าตัว ซึ่งก็แล้ว1เท่าตัวนี้ไม่ต้องเสียภาษีเลยสักบาทหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่ หลายคนในทำนองเดียวกันว่า ถ้าถือหุ้น5 ถึง 7 5 ถึง 10 ปีเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะซื้อ เงินกองทุนที่ไม่มีเงินปันผล แล้วส่วนใหญ่ หุ้นที่เขาเลือกเนี่ยเป็นหุ้นดีมีอนาคต แล้วแถมก็คือเติบโตได้สูง ซึ่งผลตอบแทนการเติบโตทั้งกำไรและยอดขายนั้น ต้องสูงกว่า 15% ถ้าเอา 15 หาร 72 โอ้โหก็เวลาที่จะทบต้น 1 เท่าตัวก็ น้อยลงไปก็ประมาณราวๆ4 ปีกว่า 4 ปีกว่าๆก็ สามารถขึ้นมา 1 เท่าตัว นะ และถ้า 20% ก็ตกประมาณ 3 ปีกว่านั่นเองนะครับก็เรียกว่า ก็เลือกหุ้นที่อยู่ในประเภทเขาเรียกว่าเติบโตเร็วกำไรและยอดขายแล้วก็ทำให้การถือหุ้นกองทุนที่ไม่มีเงินปันผลนั้น ก็จะสูง ท้าทาย แต่อะไรก็ตามนะครับที่มี ผลตอบแทนสูงก็มีความเสี่ยงสูง เพราะนั้นหุ้นที่เติบโตเร็วก็ในทำนองเดียวกันก็อาจจะ มีปัญหาเช่นเดียวกัน นะครับก็สังเกตเห็นไหมครับว่าหุ้นที่เติบโต ดีแล้วก็ขึ้นอยู่ในทำเนียบ เขาเรียกว่า500 บริษัทเติบโตของโลกเนี่ย ธุรกิจเนี่ย ผ่านไป5 ปี เหลืออยู่ไม่ถึง1 ใน 3นะครับ เพราะฉะนั้นก็ความเสี่ยงอัตราอยู่รอดของ หุ้นประเภทนี้ก็มีความเสี่ยงสูงอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ลองพิจารณาแล้วก็ต้องปรับพอร์ตของการลงทุน ถ้าในช่วงที่โลกเติบโตดีเศรษฐกิจขยายตัวดี กองทุนประเภทนี้น่าสนใจ แต่หุ้นที่ภาวะเศรษฐกิจเขาเรียกว่า ถดถอยหรือชะลอตัว หุ้นที่มีเงินปันผลเนี่ยจะน่าจะสนใจได้ดี ดังนั้นผมว่า ก็ควรจะพิจารณาด้วยความรอบคอบแล้วก็มีความรู้ คู่กับความเสี่ยงครับใครที่ชอบคลิปนี้ตอนนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถึงเพื่อนๆทุกคนได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากได้ เรื่องใดที่สนใจ ช่วย เสนอความเห็นมาที่คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับ